เอ้ยไอ้โดม
ว่าไงครับ
เอ้ยอลิสอยู่ไหมวะ
อลิสยังไม่มาเลยครับผม
พอดีลุงอยากจะเข้าดูอยู่วะ ไปเว้ย ใครเก๋าสดเจอได้ ไปติด อ่ะกูเก็บอาวุธก่อนเลยกูเตรียมก่อนเลย เผื่อมีคนเก๋า
มีอะไรก็ไม่รู้
เอาหวัดดีเด็กๆหวัดดีหวัดดีหวัดดี
มาพี่มา
ดีครับเฮีย
หวัดดีหวัดดี
ดีครับเฮีย
โอ้
ครับมีใครมีบัตร เอ่อตู้เซฟขายไหมครับ
โอ้หายากจังเลยหนุ่มบัตรนั้นอะ
มาอะไรลุง
ใช่หรอบัตรเพิ่มเลเวลอะนะ
เล่นบ้างแบ๊
บัตร safe card อะเขาถามว่าบัตร safe card มีไหมอะไอ้
อ๋อเขาเพิ่งให้ผมมาใบหนึ่งเมื่อกี้
พ่อ พ่อสุดรอเนี่ยเนี่ยเขาถามเนี่ยขายเปล่า
เนาะเล่นไหม
มีใครมี safe card ขายไหมผม
ให้น้องเข้าไปแล้วผมใบเดียวดิ
เล่นไหมล่ะ
อ๋อเดี๋ยวมัน daylight นี่หว่า
โอเคโอเคโอเค
ได้ครับสวัสดีครับ
เออ
ไม่
ไอ
มานี่
นี่อะไรอ่ะลุงเป็นอะไรอ่ะ
ลุงเหรอเป็นคนดิ
ใช่เปล่า
เขามีรถมีเนิร์ฟอะ
ไม่ลุงมีปลอกแขนด้วยอ่ะ
มีเนิร์ฟอาสามสอง
อ๋อ ก็เอามาใส่เฉยๆอ่ะ
อ่ะ
ใช่เหรอมันใส่
ตัวลิโม
มีใครมี safe card ขาย
เฉยๆได้เหรอ ลุง
อันนี้มัน
มี safe card ขายไหมครับ
ลุงอยากใส่อ่ะเดี๋ยวลุงจะไปโค่นสภาซะหน่อย
เนิร์ฟอาสามตัวลิโม
ฮะ
ลุงสุดหล่อ
ถึงจะมีสภาเหรอ
รถไง
ลุงจะไปโค่นสภาซะหน่อยหวันใจ
รู้อยู่ไปถึงอะ
ลุงก็โหดเกินครับคุณจะโค่นสภาเลยเหรอ
เจอน้อง เอาสักหน่อยเอาสักหน่อย โค่นมันเลยไหม
ที่ผมไปแล้วเหรอนะ
ลุม อืม ลุมสภาไหมปะหนุ่ม
ลุงจะตีสภาเหรอตีได้เหรอ
ตั้ง ตั้ง เออตั้งกระบวนการตีดีไหม
ลุงลองจัดดู
ส่วนค่าปรับมึงจ่ายนะ
ฮ่า
โอเคป่ะ
โดนกี่ล้านนี่หว่าลุงตีสภาเนี่ย
เออ ไม่รู้ว่ะมึงมึงจ่ายโอเคป่ะ กูไม่ตีแล้วคนหนึ่งโอเคไหม
ไม่เอาไม่เอาลุง
เดี๋ยวกูไปตีให้กูบอกว่ามึงจ้างวานมา
อุ้ยขอโทษครับ
โอ้จ้างอะไรแล้วเขาตีลุงแล้วนะ
อ้าวนี่เปิดลุงนี่หว่า
เขาตีเขาเปิดลุงแล้วนะ
ลุงมีไม้นะเว้ย
เออเออเออ
ลุงผมไม่มีอะไรเลยอ่ะลุง
อืม
ผมสู้ลุงไม่ได้หรอกลุงลองขึ้นให้ผมดูดีไหมเผื่อผมจะสู้ลุงได้อ่ะ
คืออะไรนะ
ขึ้นไม้ได้มีดก็ได้เนี่ย
แล้วงั้นเอาเงินมาแสนหนึ่งก่อนเลยกูเจ็บเลย
ลุงปันอ่ะทั้งเนื้อทั้งตัว
เห็นไหม เห็นไหมดูด้วย หนู
มีอยู่หกร้อย
หนูต่อยลุงอ่ะหนูต่อยลุงเนี่ยเป็นรูปหัวใจเลยเนี่ยต่อยไงวะให้เป็นรูปหัวใจในแก้มลุงอ่ะ
โอ้ย
เจอ
ว่าไง
ขึ้นด้วย
เอามันมากับแฟนนี่หว่า ดูมัน มันทำร้ายร่างกายคนแก่มันยังไม่ขอโทษคนแก่เลย
ลุงลุงลุง ลุงเรียกใหม่ ไม่ใช่แฟน
แฟนไง เถาะแล้วเป็นอะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ใช่แฟน เป็นคนเก่า
โอ้เป็นคนเก่าโอ้ยกูตีมึงดีไหมเนี่ย หวัดดีพ่อหนุ่มหวัดดีทุกคนไปเถอะกูไปขาย
แล้วเจอกันใหม่นะลุง
เจอกันเจอกันกูสาวๆเยอะ
ครับ
อยู่ข้างสภากับ
ไปหมดเลย
เฮ้ย
คาดีครับ
ผมไม่มี
ตรงหอ
อยู่ห้องน้ำครับ หน้าตู้เอ๋อ
ยูจิรายการแก้ไขแก้หรือยังบวกลบแบบบวกลบ ไปกดแก้ไข เหลือแค่นั้น
ลุงเข้าใจไหมเป็นคนเก่า
เออ แล้วก็ไปตอบกลับว่าแก้ไขแล้วในห้องรายการแก้ไข เอ้ยไปหาชีทโค้ดดีกว่าเว้ยพ่อน ไปหาเรื่องดีกว่า
เรื่องชิปโใช่
เออหมันใจ โอ้ยเฮีย
แลน้ำตาล
เออ มีงานฮึบเหรอ
ใช่ไหม
ใช่
ไปถึงชิปโพ
ใช่แล้ว สมควรแล้วไอ้สัตว์ขับรถผิดเลนนะไอ้เหี้ย ตกน้ำไปแล้วเมื่อกี้เห็นปะ เมื่อกี้เห็นไหมคุณหมอ
อืม ไม่ได้ดูอ่ะ
เดี๋ยวเอาปลอกแขนออกดีกว่าวะ มันจำได้มันไม่ดีวะ มันไร รอตรงนี้แป๊บหนึ่ง วันนี้พาลูกไปไหนครับลุง เดี๋ยวพาลูกไปหาส้นตีนก่อน ดีไหม พาลูกไปหาส้นตีน โอ้ วัยรุ่นตีกันว่ะดูดิ แก๊งสิบแปดมงกุฎ กับใคร โอ้นี่แก๊งตีกันเหรอระวังระวังกันนะอย่าตีอย่าตีกันนะ สันติไม่ใช่ทางออกนะกูหนีก่อนแล้วหมดเวลาแล้วกูหนีแล้ว
ลุงลุง
เออเออกูหนีแล้วอย่าเรียกลุงเยอะ โคตรป่วนอ่ะ
เรียบร้อยครับพี่โท
ขอบคุณครับแค่นั้นแหละ เออขับรถไม่ดีว่ะ อ่า
ไปขี่รถเล่นรอบเมืองหน่อยนะคะเดี๋ยวมา
เอาเลยเอาเลย เดี๋ยวไปหาเรื่องคนแป๊บนึง
เป็นสายสืบครับไปสายสืบครับไปดูไปดูเป็นสายสืบครับสืบ
ช่วงนี้เราน่าจะได้พักแหละเพราะว่า เขารออัพไม้พูกันอยู่แหละช่วงนี้ก็ดีหน่อย
อ้าวไม่พูดน่ากลัวอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด
เอ้ย พี่โทครับ พี่โทครับไอ้แก๊งสีเหลืองสีเดียวกับเฟิร์สอ่ะอีกแก๊งสีอีกแก๊งมันชื่ออะไรอะพี่
วันเฟิร์สครับ ไว้ก่อน
ก่อนใช่ไหม
ครับผม
เมื่อคืนได้ยินว่าเขาจะซัดกันอีกนะพี่เราจะได้พักกันไหมเนี่ย
ใช่เขาจะซัดกันเพราะว่า ไว้ก่อนไปพูดเหน็บแนมไก่แก๊งหนึ่ง อีกแก๊งหนึ่งก็ไปต่างคนต่างพูดนั่นแหละแล้วจะแจ้งเรื่องกับผมไว้อะ
ได้ค่ะว่าจนต่ออีกวันหนึ่งนะ
อยากตีก็ตี
ของก็เหลือกันเหรอครับพี่เขาเล่นกันไม่หมด
มันว่าง ว่างมากมั้ง
ไม่ปูเข้าแล้วเหรอพี่
วันที่สามวันที่สาม
วันที่สาม รถคีไหมเบสยูลงไหมเนี่ย
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาวิธีจัดการให้พวกมึงอยู่แล้วล่ะ
เยอะจัด
ใครมีบูไม้มาขายบ้างไหมครับ
ว่าไงเด็กๆแหมทำไรอ่ะ
ไม่แล้วยู
ซื้อรถคันใหญ่อย่างเงี้ยเหรอ
เตย
มันเอาไม้เบสเอาไปเป็นปูได้ไหมมันเนี่ย
เตยเนี่ย
ผมดู
เหรอ
ลุงทำเองอะ
น่าจะเป็นแบบเหมือนมีไม้เบลและอัพไมฟูมากกว่านะ
ส่งเอไงวัยรุ่น
กู้ตังค์หน่อย
กู้ตังกูยังไม่มีตังเลยกูแค่กูบอกส่งเอกูจะมีตังไงอ่ะ
มาแล้ว เอาทรงเอก็เป็นเอไง
ไม่เป็นอะเอยกเอเย่นไม่ไหวว่ะ ไม่มีตังว่ะ ทำอะไรกันเนี่ยเด็ก
ทรงเอเย่นอะ
ๆเออ
พ่อค้ารายใหญ่
เอออันนี้อยู่แก๊งกันหมดเลยเหรอเนี่ย ไม่มีใครตอบสักคนเลย
เบลลุงยืมตังค์กันดิ
เอ้ยมันไม่มีใครตอบอ่ะ ไปหา
ทำมือ
แก๊งต่อดีกว่า
กำลัง กำลังวุ่นๆกับการกู้เงินอยู่
เออไปหาแก๊งกระทืบก่อน มันอยู่ไหนกันหมดวะแลนเขียวดีกว่า เอ้ยไอ้โดม
ว่าไงครับ
เอ้ยอลิสอยู่ไหมวะ
อลิสยังไม่มาเลยครับผม
พอดีลุงอยากจะเข้าดูอยู่วะ
อ๋อ
ดูอยู่รับคนปะวะอ่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
นี่มึงเป็นคนในแก๊งไม่ใช่เหรออ่า
ใช่ครับแต่ผมตัดสินใจอะไรไม่ได้
เอ้ยเป็นคนตัดสินใจได้ไหมวะ
ไม่ได้ครับ
ลุงมีอาวุธนะเว้ย
ลุงมีอาวุธอะไรครับ
มีไม้ไง
เดี๋ยวลุงต้อง test ไม้ผมก่อนเลยงั้นนะ
เอาแน่ใจเหรอ ไม้กูไม้กูเร่ ลุงมีไม้ กันสักหน่อยหรือเปล่าแล้ว
มามามา
ไม่ไหวเลยว่ะ ไม่ไหวไม่ไหว เด็กสมัยนี้มันอ่อนปวกเปียกไปหมดเลยว่ะ <laughs>
เอ้ยลุงโหดอ่ะ
ไม่ไหว ไม่ไหวว่ะ ไหวหรือเปล่า
ฮะ
เอ้ยป้าไม่ไหวอ่ะป้า
หืม
ไหวหรือเปล่า
ไม่ครับสู้ลุงไม่ไหว
เออเอ้าอยากเข้าดูอยู่อ่ะ สดเว้ย เข้าได้ไหมวะ
เดี๋ยวต้องถามอลิสนะครับ
เมื่อไหร่มันจะมาว่าลุงอยากจะเข้าแก๊งอะเนี่ยลุงทนไม่ได้แล้วเนี่ยฮะฮะ เดี๋ยวลุงมีไม้อ่ะ เข้าได้เปล่า
เอาเลยครับ
เข้าได้เหรองั้นพาไปเข้าดิ
ต้องถามนุ่นอะอลิสอะ
โอ้ยตายเลย เฮ้ย หลาน ลุงอยากจะ หาแก๊งเข้าว่ะ
ชอบแก๊งไหน
แก๊งไหนก็ได้อะมีไหม ไม่ส่งเงินไม่ฟาร์ม ขอแดกอย่างเดียวได้ไหมดูอยู่ ไม่ทำหาอะไรเลยอ่ะได้ไหม
ได้ไหมลูก
ไม่ไหวแล้วมาอย่างเงี้ย
งั้นเดี๋ยวเอางี้
ไม่ลุงเขาแก่แล้วไงเขาเลย
เดี๋ยวลุงรับสองคนนี้เป็นหลานแล้วกันดีไหมแล้วก็ฟาร์มให้ลุงด้วยแล้วก็ส่งให้ลุงด้วย เป็นเด็กที่ดีของผู้ใหญ่
หนูไม่มีตัวเลือกใช่ไหมลุง
ไม่น่ามีนักเพราะกูแก่แล้วนะ กูแก่แล้วกูคงเลือกอะไรได้ไม่เยอะนะ ถ้าให้กูเลือกอีกกูคงนอนโลงอ่ะไม่นอนตีนแน่นอนอ่ะนะ ยังไงเรือไปไหนเรือ อีกสักบัตรไหมนะดูอยู่
อะไรนะครับ
อีกสักบัตรไหม
<laughs>
ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเห็นฝีมือหมดไป ไปหาแก๊งต่อดีกว่า
มีหัวของด้วย
เอ่อพี่โทครับ
ว่าไงว่าไงว่าไง
ไอพวกสวัสดิการแก๊งแบบเพนกับก่อครับเราเราทุกวันไหนนะครับพี่
สวัสดีฮะสวัสดีครับ